สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็ นำท่านผู้ชมนะฮะมาพบกับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 10 นะ พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็จากสำนักเดิมครับของอาจารย์น็อตตี้นะครับสำนักปู่ใหญ่ นะที่ตั้งอยู่ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าวันนี้แนวทางกันให้ ตัวเลขนะครับหวยฮานอยเป็นอย่างไรนะครับ นะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับว่าแนวทางเลขนะครับ ฮานอย 3 รอบวันนี้นะฮะ รัฐบาลเวียดนามนะครับ โอ้วันนี้ฟันหนึ่งครับพี่น้องครับ อาจารย์น็อตตี้ให้ฟันหนึ่งนะฮะส่วนเม็ดเดียวก็ให้ที่ 1661 ครับ นะฮะ สองตัวก็มี 1615 นะครับ 56 14 12 19 ครับผมนะ สามตัวก็ให้ที่ 156 195 164 ครับพี่น้องครับ นะครับหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับ ก็ มีฮานอยรอบพิเศษนะมีฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ พี่น้องก็ลองจับตัวเลข ไปเสี่ยงโชคกันนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้พี่น้องนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เลขนะครับมีผิดมีถูกนะครับ พี่น้องก็ลองเลือกเอานะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ แต่ว่าเป็นแนวทางนะครับ นะฮะเป็นแนวทางในการ ที่จะให้พี่น้องลองเลือกนะครับว่า แนวทางของหวยฮานอยสำหรับวันนี้นะครับ ทางอาจารย์ท่านอาจารย์น็อตตี้นะฮะ ท่านให้เลขแนวทางมาอย่างนี้แหละ แล้วผมเองก็นำมาให้กับทางญาติพี่น้อง ได้ตัดสินใจนะครับลอง ไปพิจารณากันนะครับผม สำหรับสำนักปู่ใหญ่นะครับของอาจารย์น็อตตี้นะฮะก็อยู่ที่อำเภอนามนนะครับพี่น้องครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ผมก็มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวมานะครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะฮะส่วนข้างหลังที่เห็นองค์ปู่สูงใหญ่เลยนะครับอันนั้นองค์ปู่ศรีสัตตนาคราชเห็นไหมฮะที่อยู่ด้านหลัง อยู่ใกล้ๆกับที่ผมสวมหมวกนะฮะ นะครับ มองจากตรงนี้เห็นไกลๆเลยนะฮะแล้วนี่ก็เป็น บริเวณสวนหย่อมครับที่อยู่ใกล้ๆกับร้านกาแฟนะฮะ สวนหย่อมนะครับอยู่ใกล้ๆกันสวยครับ สวนหย่อมนี้จะอยู่ตรงหน้าบ้านพักของอาจารย์นอตตี้นะฮะจัด รูปแบบสไตล์ยุโรปนะฮะสวยมากๆนะครับผมเดินทางไปเที่ยวมาแล้วนะแล้วก็บรรยากาศดีด้วยนะครับพี่น้องครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ พี่น้องมีโชคมีลาภก็อยากจะให้พี่น้องเชิญชวนพี่น้องนะครับเดินทางไป นะครับ กราบไหว้สักการะองค์ปู่นะครับศรีสัตตนาคราชแล้วก็มี สายยานสายบารมีองค์ปู่พญานาคอีกมากมายเลยครับที่สำนักตำหนักปู่ใหญ่นะครับของ อาจารย์นอตตี้นะฮะ ซึ่งช่องทางที่เดินทางเข้าได้นะครับก็มีอยู่2เส้นทาง เส้นทางแรกก็คือจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปจังหวัดมุกดาหารเส้นทางสายใหม่ซึ่งผ่านอำเภอโพนทองตรงนั้นนะครับเข้าได้เช่นเดียวกันนะฮะก็เข้าตรง อำเภอ ดอนจานนะครับนะ อำเภอดอนจานเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปยังอำเภอนามนครับอยู่ใกล้ๆกันนะฮะหรือเข้าด้านนี้ก็ได้ เข้าด้านทางจังหวัดกาฬสินธุ์ไปอำเภอสมเด็จครับ ก็เลี้ยวตรง สามแยกราชภัฏซ้ายมือก็จะเป็นปั๊มปตท.ขนาดใหญ่นะครับก่อนเข้าอำเภอสมเด็จนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาเลยฮะตรงเข้ามา ที่ อำเภอนามนนะครับแล้วเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับก็จะไป เจอที่สำนักปู่ใหญ่นะครับ ถ้ายังไงแล้วนะครับผมเชิญชวนญาติพี่น้องนะครับมาเที่ยวกันนะฮะมาทำบุญ นะครับที่สำนักปู่ใหญ่ อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับเอาละครับวันนี้ผมขอบคุณนะฮะที่พี่น้อง สนใจได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับแต่ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ เป็นเพียงแนวทางนะฮะเป็นเพียงแนวทาง เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังของพี่น้องนะครับการตัดสินใจนะครับ การเสี่ยงโชคนะครับมีผิดมีถูกนะครับแล้วแต่บุญภาวาสนานะครับพี่น้องครับเอาละครับวันนี้กราบลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ